สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องเสกฟู้ดนะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมเปียกปูนใบเตยทรงเครื่องราดซอสกะทิมะพร้าวอ่อนค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานมันค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่ 130 กรัมนะคะ ตามด้วยแป้งมัน 2 ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลทราย 100 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว 120 กรัม และตามด้วยกะทินะคะอยู่ที่ 250 ml เราค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ไปเล็กน้อยก่อน แล้วก็นวดแป้งให้เข้ากันนะคะ กับน้ำตาลก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปเลย เวลาเรานวดแป้งมันจะทำให้แป้งนะคะ จับเป็นก้อนค่ะ แล้วก็ทำการนวดแป้งให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้วก็ใส่กะทิที่เหลือให้หมดค่ะ ผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำใบเตยลงไปค่ะ อยู่ที่ 250 ml นะคะ ตามด้วยน้ำปูนใส 500 ml ค่ะ เราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ จากนั้นเราก็นำมากวนค่ะ ช่วงแรกนะคะ เราก็จะกวนด้วยไฟกลางก่อนค่ะ พอแป้งเริ่มข้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยหรี่เป็นไฟอ่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งของเราก็จะเริ่มจับก้อนแบบนี้แล้วนะคะ ช่วงนี้เราก็จะกวนด้วยความเร็วนะคะ แล้วก็ปรับเป็นไฟไปทางอ่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ตามที่เราต้องการแล้ว แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำกะทิค่ะ เราใช้หัวกะทิอยู่ที่ 400 ml ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา คนให้เกลือแล้วก็แป้งนะคะ ละลายเข้ากันดีก่อนค่ะ จากนั้นเราก็นำกะทิของเรามาตั้งไฟ ต้มให้กะทิเดือดนะคะ พอกะทิเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ ปริมาณตามชอบ จากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แอดก็จะใช้เป็นกล่องแบบนี้นะคะ กล่องพลาสติกค่ะแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวหัวบีบค่ะ แล้วก็จะทำการบีบนะคะ ขนมของเรานะคะ เป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ความสวยงามก็แล้วแต่ว่าคนบีบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวท็อปปิ้งต่างๆค่ะ เราก็จะใส่นะคะ เผือกนึ่งค่ะ ใส่ลงไป ตัวท็อปปิ้งนะคะ อันนี้เราก็เลือกใส่ได้ตามชอบของเราเลยนะคะ ค่ะ ตัวท็อปปิ้งของเรานะคะ ก็จะมีเผือกนึ่ง ฟักทองนึ่ง ข้าวโพดต้ม แล้วก็มะพร้าวอ่อนนะคะ อันนี้เราก็ตามชอบแล้วก็ตามสะดวกนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะโรยด้วยงาขาวคั่วค่ะ ปริมาณตามชอบนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ถ้วยแบบนี้นะคะ เป็นถ้วยมีฝาค่ะ อันเล็กๆนะคะ ใส่ตัวซอสของเราค่ะ เพื่อง่ายต่อการแจกหรือว่านำไปขายได้นะคะถ้าเกิดว่าเราทำกินเองอยู่ในบ้านเราก็สามารถตักราดได้เลยค่ะ ตามชอบแล้วก็ตามสะดวกนะคะ เวลาเราทานนะคะ เราก็จะราดด้วยซอสของเราค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย น่ากินมากๆเลยค่ะ ก็อาจเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมเปียกปูนใบเตยนะคะ ทรงเครื่องราดด้วยซอสกะทิมะพร้าวอ่อนค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ